ยังไม่ได้ว่ามาเป็นหน้าเอกสารนะแต่ว่า หน้านี้ก็ แอปพลิเคชัน
เอางงงง
Department นะครับก็จะ เป็นต่อ many เนี่ยครับเป็นต่อ many ID ถ้าเป็น position ก็อันนี้ก็จะเป็น one to many นะ
Take leave กับ category take leave มันคืออะไรครับ
ตอนเนี้ย
อ่า take leave หมายความว่าอะไร
ทางมา
ออกการลา แล้วก็ประเภทการลาใช่ไหม อันนั้นคือประเภทการลา
ใช่ อันนี้เป็นข้อมูลการลาครับ
อ่า
อันนี้ก็จะมีเพศอยู่ด้วย
โอเค
อันนี้จะเป็น one to many นะครับ ส่วนโบนัส
เวลาโบนัสนี่เราต้องคิดจากอะไรบ้างครับ
นะครับต้องคิดจาก
จำเป็นต้องโยงไว้กับโบนัสป่ะครับ
เพราะว่าหัวมันนั้นมันจะเป็น foreign key ของ ตาราง employee อ่ะ
แต่ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็น มันเกิดจากการสรุปก็ได้เนาะ สรุปแล้วไปใส่ไว้ในโบนัส <laughs> ก็ได้
เหมือนกับเราเชื่อเอาไว้เผื่อว่าเขาอยากรู้ว่าเราทำงานเป็นใคร
อ่า ก็ได้ก็เห็นผลแอปพลิเคชันนี่คือใบสมัคร
เป็นหน้าฟอร์มรวมอะครับก็จะบอกเกี่ยวกับพนักงานทั้งหมดเลย
อ่า
เป็นหน้าแรกอะคือพนักงานนี้เป็นมายังไงมีประวัติอะไรยังไง
โอเค อ่ะ โอเคขอบ